สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอาจารย์หน่องกับรายการเลขหนุนดวงและการเสริมดวงประจำวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 เราจะมีการเสริมดวงเลขหนุนดวงประจำวันเกิดเลขหนุนดวงประจำวันมีอย่างไรกันบ้าง ติดตามในคลิปนี้นะคะ สีมงคลประจำวันนี้จะมีสีฟ้า สีแดงและสีชมพู เลขหนุนดวงประจำวันนี้ 536219 สำหรับการเสริมดวงและเลขหนุนดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อของคุณนั้นจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ อายุ2ขวบ3ขวบที่กำลังพูดกำลังสนถามเลขจากเขาหรือให้เขาหยิบเลขให้และเลขจากคนท้องนะคะ เสริมดวงคนวันอาทิตย์ให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กสำหรับเลขหนุนดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 21936ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อของคุณนั้นจะมาจาก4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะและช่วงนี้คนวันจันทร์ก็จะฝันแม่นเลขจากความฝันด้วยค่ะเสริมดวงคนวันจันทร์ให้ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือหรือจะทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพสำหรับเลขหนุนดวงคนวันจันทร์ 18952ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อของคุณนั้นจะมาจากเด็กเล็กๆหรือถ้าใครมีกุมารใครมีตาไข่เลขธูปตาไข่เลขจากกุมารและเลขที่บ้านเสริมดวงคนวันอังคารให้ทำบุญคนแก่บ้านพักคนชราหรือบ้านพักบางแคนะคะสำหรับเลขหนุนดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร 90812ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อของคนนั้นจะมาจากอายุของคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตในช่วงนี้เลขรถเข็นศพเลขฝาโลงเลขที่ห้องเลขที่เตียงหรือถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมาในวันนี้2ตัวท้าย3ตัวท้ายจำนวนเงินที่คุณชำระก็อาจเป็นสื่อนะคะเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงสำหรับเลขหนุนดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน 13628ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อคนนั้นจะมาจากทะเบียนรถที่นั่งเป็นประจำหรือนั่งในวันนี้ไม่ว่าจะ2ล้อ2ล้อ4ล้อนะคะรถส่วนตัวรถรับจ้างหรือรถประจำทางสำหรับการเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนให้ทำบุญเกี่ยวกับการร่วมสร้างถนนหนทางซื้อที่ดินถวายวัดร่วมสร้างทางต่างๆนะคะสำหรับเลขหนุนดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 12758ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อคุณนั้นจะมาจากอายุของพ่ออายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้วนะคะและทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนนะคะรถ2ล้อ4ล้อนะคะได้หมดเลยเสริมดวงคนวันพฤหัสนะคะขอพรพ่อโอนเงินให้พ่อเป็นการเอาเคล็ดหรือจะทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพก็ได้นะคะสำหรับเลขหนุนดวงท่านที่เกิดในวันพฤหัส 41638ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อคุณนั้นจะมาจาก4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะเสริมดวงคนวันศุกร์ให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะร่วมบุญสร้างห้องน้ำหรือร่วมบุญ ค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะสำหรับเลขหนุนดวงท่านที่เกิดในวันศุกร์ 14759ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อคนนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่ที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขายเลขที่ที่ทำงานที่คุณทำงานอยู่นะคะและช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอหรือรอรับยาหรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารเสริมดวงคนวันเสาร์ให้ทำบุญกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆสำหรับเลขหนุนดวงคนวันเสาร์ 7208 เอาละวันนี้อาจารย์หน่องก็ขออวยพรทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดี วันนี้นะคะอาจารย์จะไปทำบุญกฐินบุญโลงทานที่วัดมเหยงจังหวัดสุพรรณบุรีใครอยู่แถวๆนั้นไปเจอกันได้นะคะเอาละวันนี้ขออวยพรทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขคนค้าคนขายก็ค้าขายดีมีกำไรนะคะติดต่อกิจการงานใดๆก็ขอให้สำเร็จได้รับความช่วยเหลือได้รับความร่วมมือนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ